สวัสดีค่ะ พิตาสไตล์กับ EnjoyCraft วันนี้นะคะ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส เราจะมาทำต่างหู SnowFlakes สวยๆกันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ ถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างนะคะ เริ่มจากการร้อยเชือกเทียนเข้ากับเข็มนะคะ เชือกเทียนตัวนี้จะเป็นเชือกเทียนสำหรับเย็บนะคะ เอาไว้สำหรับร้อยลูกปัดโดยเฉพาะค่ะ ใช้ความยาวประมาณ 20 เซนนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะร้อยลูกปัดทรายใสขนาด 2.5 มิลนะคะ จำนวน 6 เม็ดค่ะ ร้อยเสร็จแล้วเราก็รูดจนสุดปลายเชือกเลยค่ะ แล้วก็ทำการมัดสัก2ตลบนะคะ เพื่อความแน่นของชิ้นงานค่ะ เมื่อมัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการร้อยวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อทำการซ่อนปมที่เรามัดไว้เมื่อกี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายด้ายด้านที่ไม่ใช้ทิ้งไปค่ะ เริ่มทำเกล็ดอันแรกนะคะ โดยการใช้ลูกปัดกลมสีแดง 4 มิลนะคะ 1 เม็ด และตามด้วยลูกปัดทรายสีใส 2.5 มิล อีก 5 เม็ดค่ะ และทำการร้อยซ้ำที่ลูกปัดสีแดงเม็ดที่ 1 นะคะ แล้วก็ร้อยซ้ำไปที่ลูกปัดสีใสนะคะ ข้างลูกสีแดงทางด้านซ้ายค่ะ แล้วเราจะได้โบแบบนี้นะคะ ทำซ้ำขั้นตอนเดิมนะคะ ให้ได้ทั้งหมด 6 เกล็ดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานของเราหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เม็ดสีแดงเพิ่มนะคะ ให้ระหว่างเกล็ดนี้นะคะ โดยการร้อยขึ้นเม็ดสีแดงเม็ดที่1อย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยเม็ดใสข้างบนที่อยู่ทางด้านซ้ายนะคะ และตามด้วยร้อยลูกปัดเม็ดสีแดงนะคะ เข้าไป1เม็ดนะคะ แบบนี้ และเราจะทำการเชื่อมเกล็ดนะคะ โดยการร้อยเข้าไปในเม็ดใสของเกล็ดที่2นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เราจะร้อยแบบทิ่มลงแบบนี้นะคะ และต่อด้วยการร้อยขึ้นนะคะ ในเม็ดใสเม็ดที่อยู่ใกล้กันนะคะ เพื่อที่จะได้ร้อยเม็ดสีแดงเม็ดต่อไปนะคะ เพื่อทำการเชื่อมเกล็ดค่ะ ก็จะวนมาสู่ขั้นตอนเดิมนะคะ เราก็จะร้อยวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนชิ้นงานเราสมบูรณ์ค่ะ เมื่อเราได้ชิ้นงานที่สมบูรณ์แล้วนะคะ เราก็ทำการร้อยซ้ำอีกสักหน่อยนะคะ เพื่อทำให้ชิ้นงานเราแน่นค่ะ เมื่อเราคิดว่าชิ้นงานเราแน่นเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการมัดปมค่ะ มัดปมเสร็จก็อย่าลืมซ่อนปลายด้ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมาใส่ห่วงให้กับชิ้นงานเราค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะใช้ตะขอพินตัวนี้นะคะ ร้อยลูกปัดกลม 6 มิลนะคะ ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้คีมหนีบนะคะ งอให้ได้ส่วนโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้คีมตัดตัดส่วนเกินออกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้คีมดัดให้เป็นรูปตะขอค่ะ แบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งให้ตะขอปิดหมดนะคะ พักงานไว้ก่อน แล้วก็เราก็ใช้ห่วงกลมนะคะ ร้อยเข้ากับชิ้นงานของเราแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้คีมปิดห่วงค่ะ แล้วก็นำชิ้นงาน2ชิ้นนี้นะคะ มาประกอบกันแบบนี้นะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็นตะขอต่างหูค่ะ แล้วก็บิดเปิดห่วงแบบนี้เลย แล้วก็เอาตะขอต่างหูใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ปิดห่วงให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ชิ้นงานของเราแล้ว หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิต้าสไตล์ด้วยนะคะ งานคราฟชิ้นต่อไปจะเป็นแนวไหน อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ